สนับสนุนได้ผ่าน Super Thanks หรือพร้อมเพย์ในท้ายคลิปวิดีโอ ในที่สุดเกมเต็มก็มาสักทีผมสวัสดีครับ นี่คือรายการ X Gamer และเกมที่ทุกท่านกำลังรับชมคือ Little Nightmares ภาค สาม นะครับผม ก็ถ้าใครจำฉากนี้ได้คือฉากใน demo เลยนะผมใน Necropolis อืม นี่เราอยู่ในจักรวาลดูหรือไงเนี่ย <laughs> ทุกอย่างมีแต่ทะเลทรายเต็มไปหมดเลย นี่คืออะไรกล่องโง่ๆกล่องหนึ่ง โอ้ยโอ้ยเกือบไปแล้ว เมื่อยมือไม่ได้เลย ทำไมรู้สึกเหมือนปีนช้ากว่าเดิมนี่ตัวเรา รู้สึกว่า demo ไม่ได้ปีนช้าขนาดนี้นะ อ้าวไปต่อไม่ได้ เธออโลนมาจัดการ โอเคเก่งมาก อุ๊ยอะไรเอ่ย มันก็คือ collectible นะผม ตายซะ <laughs> ยิงไม่ได้ มามาช่วยหน่อย โอเค <laughs> จะดึงมาไกลๆทำไมแค่นี้ก็เดินผ่านได้แล้ว เจ้าโอเค นี่เหมือนมีตัวอะไรตายนี่นะเหมือนเป็นด้วงอะไรสักอย่างนะผม เหมือนตรงนี้ต้องใช้อะไรหมุนสักอย่างนะมามาอารมณ์ จัดการหน่อย <laughs> เอาไขควงเธอมานี่ โอเค โอเคเท่านี้พวกเราสองคนก็ข้ามผ่านได้แล้ว อีกดันไม่ออกเว้ย ช่วยหน่อยช่วยหน่อย มีสารักรูปดีไอด้วย เย้ ไปนะ ช่วยหน่อย โอเคเอาบันไดลงมา ทางนี้ ช่วยหน่อย หนึ่งสองสามโอเค เหมือนนี่ โอเคได้กุญแจมาละ โดนไปจะตายไหมเนี่ยโอเค นึกว่าจะตายสิ โอเคเข้ามา อุ้ยอะไรอ่ะ มือยักษ์ อุ้ย โอ้โหเหมือนตัวใหญ่เหมือนกันนะเนี่ย ตัวยังอ่ะ ช่วยดันช่วยดันหน่อย ตู้นี้มันเปิดได้นะ อุ้ยตกใจหมดเลยอะไรวะเนี่ย นั่นถุงหรือศพ เฮ้ยอะไรอะล่มเหรอ มันไม่ใช่ล่มหรอก มันคือคอปเตอร์ไม้ไผ่ ในที่สุดมนุษยชาติก็ถึง การถึงเวลาที่คนไทยจะบินได้แล้ว โอเค ช่วยหน่อย ช่วยหน่อย โอ้ ตรงนี้เหมือนกระโดดได้นะ พร้อมกันนะ โอ้โห อุ้ย โอ้โห ชิบหายได้อยู่ไม่ได้แล้ว วิ่งสิเอ เอาติดติดติด อย่าติดดิ โอเคไป ช่วยหน่อยช่วยหน่อย โอ้ ใช้ร่อนได้ลงได้ด้วยเว้ย โอเค อ้าวอย่างนี้ก็ไม่ต้องกลัว fall damage แล้วเด็ก อุ้ย ไอโดตานั่นอีกแล้ว ในเดอะมอลล์ โอ้ ตรงนี้เหยียบได้เหรอ มานี่ มานี่ มาเร็ว เร็ว โอเค เหยียบแล้วได้อะไร อ๋อ เป็นลิฟต์นี่เอง อุ้ย เอ๊ะ มันเป็นตาของไอ้ตุ๊กตานั่นเหรอ โอ้ย เกือบหล่นใส่หัวละ หมายความว่าไงอ่ะ หมายความว่าตาของไอ้ตุ๊กตานั่นเป็นแบบเดียวกับที่เดอะมอลล์เหรอ เอาเป็นไรไอทำไมน้อง จับมือพี่นะ เอ๊ะ ตรงนี้เหมือนตีได้นะ น้องไปตีตรงนี้พี่หน่อย โอเค โอ้ collectible อะไรวะเนี่ย อีเหยียบแล้วแตกเลยนะ หึอะไรอ่ะ ชิบหายแล้วชักไม่ดีแล้ว ตายซะนี่ไง ซ้ำๆเออ เอ้ยเอาไปกิน เอ้ยอะไรเล่าอะไรอะไรไม่ต้องเลย จะเอาเหรอ เออเอาเจ้าเหรอเอาโถเอ้ยนึกว่าจะแน่ไปซะ โอ้มี <laughs> มีพลังสามัคคีก็ด้วยว่ายิงแล้วก็ซ้ำ อุ้ยมาอยู่ตรงนู้นน่ะ <laughs> เอ๊ะเดี๋ยวนะ เอาถุยเออเอาเวนเอ้ยมาตายตรงนี้เนี่ย ขึ้นไปขึ้นไปอุ้ย มันยืนอยู่ตรงนู้นด้วยอ่ะ <laughs> มันยืนรออะไรอยู่ ปรอ เดโมไม่มีอย่างนี้นะผม อยู่ไหนเนี่ยมาเร็วอโลน ต้องไปรับไหมเนี่ยมันติดอะไรหรือเปล่าเนี่ย เหมือนมีใครร้องเสียงเด็กเอ้ยเสียงเพลงเด็กอะไรสักอย่างนะผม เอ้ยอะไรอะชิบหายออกมาเหรอ นั่นไง ไอ้ดวงตานั่นเป็นของไอ้เจ้าตัวนี้จริงด้วย เอ๊ะ ชิบหายละ ไม่อย่าจับหนู ทำอะไรอ่ะ อ้าวเอาดัมเบลไปเสยเลยโอเค ออกกำลังกายสนุกนะครับพี่ ไม่รู้ว่าดัมเบลอ่ะนะ <laughs> หรือของเล่นเด็กก็ไม่รู้เหมือนกัน เนี่ยเหมือนมีเสียงคนร้องเพลงด้วยเนี่ย ฉากตรงนี้ ฉากใน concept art ของภาคสองผมตอนที่โมโนกับซิกผ่านตรงนี้จะเจอกับคนทำอาหาร อ๋อต้องให้อารมณ์ทำ อะไรอะลูกคิดเหรอ โอเคไป เอาชิบหายมันดักกันเยอะเนี่ย เนียนไม่ไหวอย่างนี้ โอ้โห แค่ดูก็รู้ว่าไม่รอด โอ้โห monster baby นี่มันลูกไก่ในกำมือฉันเลย อ้าวเว้ย อะ ทั้งหมดไปแค่ฝันร้ายเหรอ นี่มันห้องอะไรเนี่ย เหมือนห้องคนบ้าเลย หรือห้องคนไข้ก็ไม่รู้ ประตูใหญ่แท้หลายชิบหายเหมือนมีคนมา ใครอะ The Doctor เหรอ